เสริมเกมรุกด้วยกองหน้าพระกาฬอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ไปแล้ว ก็มาถึงเกมรับกันบ้างนะฮะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย จะอุดรอยรั่วในแผงแดนกลางของเขาอีกครั้งนะฮะ งานนี้ครับพุ่งเป้าไปที่คาลวิน ฟิลลิปครับมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษจากลีดยูไนเต็ดครับยูงทองเนี่ยรอดพ้นจากการตกชั้นแบบหวุดหวิดครับนั่นทำให้ภาพของ นักเตะตำแหน่งตัวจริงทีมชาติอังกฤษเนี่ยไม่สมควรที่จะสวมเสื้อของลีดยูไนเต็ดอีกต่อไปครับแรงจูงใจดังกล่าวครับ เชื่อกันว่า คาลวิน ฟิลลิปครับจะย้ายออกจากลีดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้แน่นอนครับ มีรายงานว่าลีดยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของคาลวิน ฟิลลิปเพียง 50 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับเรือใบสีฟ้าเองเพิ่งปล่อยตัวเฟอร์นันดินโญมิดฟิลด์ตัวรับชาวบราซิเลียน ออกจากทีมไปนะครับทำให้ทีมเนี่ยเหลือนักเตะแดนกลางที่เป็นตัวรับจริงๆเนี่ยเพียงหนึ่งรายก็คือโรดี้ครับ และพักหลังเนี่ยโรดี้มักจะถูกดันไปยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟ หรือว่ากองกลางตัวสุดท้ายที่ปักหลักอยู่หน้ากองหลังซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ทำให้เรือใบสีฟ้ามองหานักเตะในตำแหน่ง box to box นะครับ แน่นอนว่ากฎเรื่อง homegrown ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่แมนซิตี้ต้องการที่จะเสริมจุดนั้นครับทำให้นักเตะรายต่อไปเนี่ยที่คาดว่าจะเข้าสู่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับน่าจะเป็น คาลวิน ฟิลลิปห้องเครื่องวัย 26 ปีจากลีดยูไนเต็ดรายนี้นี่เองนะครับคิดเห็นยังไงกับกองกลางรายนี้ แฟนแมนซิตี้ชื่นชอบเขากันแค่ไหนครับพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกครับนี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ